ขึ้นรถหม้อนี่ย่ำได้ขี่เหี้ยเพิ่นว่าเด้โอ้ย
โอ้แสดงว่าไปโค้งขยันเหียคือกัน
จัก
เหียยุ่มยอด
บ่ละเฮิงละของหนามเฮิง
เหี่ยวยอดจังหน่อย
ออกมากับบิดมาอีกเพิ่นว่า มื้ออื่นมาผัดหมูมาหน้าผัดมาน้ำอีกหั่นก็พอดี
พยานเฮียในมือแรกแล้ว
มาหน้าออกไล่กว่าไปคุ้งเนาะ
เออ
รถมันติด
จะลองรถมานรถคันเดียว
สวยเนาะ
สวย
มา
มากระทันพี่น้องกินส้มมากระทัน
อ่ากินสมกินสม
มากระทัน
พุทธาพุทธา
หลายขนาดพวก
แก้วบ่ได้
โอ้ย
กินสมกินสม
แซ่บคักแซ่บคัก
สดได้ไรเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ธรรมดา
โอ้ย
แต่แซ่บกินเบิดหม้อได้ถ้าแซ่บ
กินมันหมอ
หม้อก็ยาวไว้กินให้หมด
กิน
แก้วก็เบิดเลยนี่
แก้ว
เบิ่งหน่อยเอ้ยเขามานำรังเบิดเลย
มาทางปลามาทางปลาพี่น้องมื้อนี้อ่ายกยก
สุดเลยล่ะเดี๋ยวสิ
ตามหน่วยก็แห้งแล้ว
ว้า
อยู่งูนหินคือเก่ามื้อนี้
เดี๋ยวผมเคยมาเพื่อน
อยู่งูนหินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาทางปลา
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แก้วเบิดเลยเนี่ย
เมื่อจอยมาแซ่บแซ่บกินมะขามหน่อยใส่เจี๊ยบสดเอาสด โอ้ยเขาก็ไม่ได้ขี่
อ้าวถือไว้ใส่เนี่ยใส่พินนี่ยัง
ฮะ
เมื่อสิ
เขาก็ไม่ได้ขี่รถนั่นที่จะส่งเรื่องนิดหน่อยนะ
ตายไม่รู้วะ
นิดหน่อยตามคา
นี่คือหมูเลย
ไปไหม
ก็ว่ามุงนี้เป็น
ซาพุทราโอ้ย
สูงมากแต่เข้าเป็นไปดูที่ว่า
พาเด็กหน่อยเขามาเที่ยวผู้ด้วยพี่น้องผลหนาพา มันก็คือเลย
ถ้าเอาไว้นี่ก็ได้บ่ได้บ่ได้ใส่งานตีมีบ่ละพี่
บ่มีดอก
ที่จะมีน้อยหั่นล่ะ
ไปเอาไปเบิด
เดียวก็ได้
เดี๋ยวเขาลัก
พามาเที่ยวแถวทำพระพี่น้องผู้ทำพระ
ในทางนะ
คนเด็กหน่อยขึ้นฮอดเทิงเลยเด้อบัดนี้เด้อผู้
ไปไปซอยจุ
อ่าบอลท่องเที่ยว เด็กหน่อยมาเที่ยวมีแต่คนมาเที่ยว ส้มวิวอยู่เทิงผู้พี่น้องผู้
เออชมวิวมันเขาท่าเนาะ
ส้มวิวอยู่เทิงผู้ เนี่ยไปทางพุ่นมันจะเป็นธงหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นผู้นี่แนมเห็นธงหน้าเลยพุ่นธงหน้าผู้ มีแต่ธงหน้า ขึ้นมาเทิงผู้หินนี่ อันนี้คือสั้นผู้อันนี้ สันผู้ พูด เด็กหน่อยเขามีแนวเล่นแนวหยังผลบืด เขาเล่นแบบธรรมชาติเด็กหน่อยเขาเขามาเที่ยว มีแต่ผู้พาป่าใหม่ ไปไปนำไปนำไปเนาะ นำไปเที่ยว
โคกสัมภาโคกสัมภาพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาเอิ้นหน่อไม้ช่างอันนี้
ไม่โจด ด้วยเพชร
เบิ่งซะกันพี่น้องผู้ใดผู้ใดฮู้ว่าหน่อไม้อิหยังนี่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ นี่นี่ก็เอามันนี่ มีแต่หน่อไม้ ปลาหน่อไม้จักจักหน่อไม้อิหยังยังบ่ฮู้ว่าหน่อไม้อิหยัง โอ้ ปลาหน่อไม้หลายพี่น้องเอ้ย
ดันขึ้นมาได้กระผูเอง ผมเอาซิวไปของมันเลยได้ลุงดำ
แต่ปลาหน่อไม้ มาเที่ยว มื้อนี้ พักงานมาเที่ยวมื้อนี้ว่างพักมาเที่ยว เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไป อันนี้ซอยจุ คุณทั้งข้างเบื้องนั้นด้าน เทิงสั้นผู้นี่ภูเขาเนี่ยก็สิเป็นทงหน้าลงมาลุมนี่เนาะ นี่รถพี่น้อง ไปส้มวิวไม่แต่ก้อนหินไม่แต่ทำ พระ ตอนนี้กำลังสิ ทีมงานกำลังสิขึ้นรถ
น้ำมาเทใส่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย
มากระปุกน้ำ
บ่ถือถือลงไปเลยบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอาเลย
เอาน้ำมาเท
ครับ
เป็นไปใช่
สำหรับมื้อนี้ก็
กระตุกก็ได้
สบายดีเนาะเดี๋ยวมีคลิปตอนหน้าไปเดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่งอีก ขอขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนสบายดี